สวัสดีครับอยู่ช่องโก๋รถไถฟอร์ดโอ้ อะไรอย่างงี้พายุ ฝนตกครับมาดู เราไม่รู้ทำอะไรซักผ้า โอ้โห ช่วยเราซักผ้าครับ เรากินข้าวยัง
กินแล้วครับ
เราซักผ้าครับเรา ขายเราเลยครับให้เราซักผ้า นี่เอาชา ชามาฝากเราแก้วหนึ่ง ดูครับ โอ้ ฝนกำลังมาครับจากทิศใต้ จะมาซ่อมจะซ่อมลาย ส้มลายส้มลาย อู้สามใบปัด ออกไงเนาะสามใบปัดเนี่ย อ
ไล่มาแล้ว
ลายมาละ โอ้ทำอะไรได้เนาะร้อนเนาะ นี่ซื้อชามาฝากเรา
ครับ
แกเซ็งนั่นแล้วเนาะ จันชูปั่น แอร์นอนเลย อามน้อยอะในรถ
นึกว่าอยู่บ้าน
อ๋อ
กลับบ้านแล้วเป็นจัง
ใครมารับ
ไม่ขับรถออก
เออ
ขับรถกลับรถ นึกว่าทำนึกเสร็จ
ธงอยู่กับธง
ครับพี่ชูสามทุ่ม
อืม ได้มังคุด กับน้ำมาฝากเรา ช่างจะมาถูกไหมเนาะช่างเนี่ย
ถ้ามาแต่เช้าได้ เช้าฟ้าฟ้ามันมีฟ้าสว่าง
มาทำเจ้า ส้มลายทำแอร์ส้มลายให้เราขับนะครับ เราว่าบุญร้อน แต่แต่แจกตัวตากแดดไม่ร้อนขึ้นไปขับจนส้มลายเราว่าร้อน แต่แต่แจกตัวดี ตากแดดไม่ร้อนนะครับแต่พอขึ้นไปขับส้มลายว่าร้อน ต้องมาทำให้เรา เออฝนมาหนักแล้วครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนฝากติดตามคลิปต่อไป ฝากติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ